ครับพี่น้องครับหาปลาข่อนเนี่ยมาที่นี่มามาพี่น้องผมจะพาพาพี่น้องไปหาปลาข่อน เกี่ยวเข่าออกแล้วมาที่นี่ กินปลาข่อนเนี่ยที่นี่ปลาข่อนคือหยังพี่น้องฮู้บ่ ปลาข่อนคือก็คือปลา ปลาสิมาตกค้างอยู่ให้หน้าน่ะนะลงนี้บ่ทันเบิด น้ำน้ำบกนี้ เหลือหน่อยๆนะเขาเอิ้นปลาข่อนเด้อภาษาอีสานว่าปลาข่อน ปลาที่มันมันไปขอนอยู่มันไปร่วมอยู่เจาะนะมองน้ำเหลือหน่อยๆ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นปลาข่อน นี่ครับพี่น้องนี่คือลักษณะปลาข่อนเด้อนี่ปลาข่อน เสียวปลาข่อนปนี้ไปกินไปกินเที่ยงเด้อครับพี่น้องเป็นเที่ยงกินง่ายเพิ่นว่า เห็นบ่ครับนี่ เกี่ยวเขาแล้วก็ปลาข่อนแล้วที่นี่ เหมือนเลยครับเห็นบ่เห็นบ่นี่นะน้ำเอาเจ้าเอาเจ้านี่นะมันจะมีปลา ปลาเข็งปลาซิ่วหยังปลาหลายหลายอย่างนะพี่น้องมัน มันก็สิมาอยู่ในนี่ล่ะ มันก็มางมเอา นี่แหละพี่น้องนี่แหละคือปลาข่อน ผมจะเอาตัวนี้ล่ะเห็นบ่ดิ้นดิ้นตอกแตกตอกแตกอยู่ มันมีอยู่ อยู่นี่แหละแต่ว่ามันมาเปิดเปิดเอาน้ำ ต่อเฟื่อง ปลาเหลือ จากให้หน้ามันลงไปบ่ได้นะ เห็นบ่พี่น้องมันจะสนอยู่ เห็นบ่ นี่แหละ นี่เสียงตรวจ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 อยู่พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่ นี่เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ นี่นี่ เห็นบ่เขาจะเอาสวิงมงมอนได้นี่ปลาเข็งครับนี่กำลังกินแซ่บเลยนี่ครับนี่อู อูกำลังกินแซ่บนี่นี่ เอาก็มาง่วมเมาง่วมเมาเอาสวิงมา ใส่เอานี่มันนี่นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่แหละคือปลาข่อนปลาข่อนภาษาอีสานมาปลาข่อน <laughs> เอาครับนี่แหละเดี๋ยวผมสิ เอาเลยไปที่นี่ผมสิลุย ผมสิลุยก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อที่นี่เอาปลาข่อนไปกินเที่ยงก่อนครับ ขับมาแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องขึ้นจาก หน้ามาแล้วครับบัดนี้นี่ ขึ้นจากหน้ามาแล้ว หลังจากเอาปลาข่อนมาแล้ว มาเบิ่งกันครับบัดนี้อยู่ในหม้อเลยบัดนี้ <laughs> เออมาเบิ่งอยู่ในหม้อเลยบัดนี้น้องที่เปิดในเบิ่ง นี่ครับนี่ อยู่ในหม้อแล้วครับที่นี่ปลาข่อนมีมีแต่ปลาเข็ง ส่วนมากปลาเข็งหลายก็ปูปูน้อยนำ นี่แหละคืออาหารเที่ยงผมมื้อนี้ เอ่อไปลุยปลาข่อนบางหัน ก็ได้มาพอสมควรแล้วแล้วเที่ยงแล้วง่ายอยู่ครับ อ่ากำลังเฮ็ดกำลังเดือดพอดีพอดีเลย อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อมามามากินข้าวเที่ยงกัน เดี๋ยว อู้อีกจักน้อยหนึ่งอู้อีกจักหน่อยอู้อีกจักหน่อย อ่าก็ได้กินแล้วละมาที่นี่
ซอยในหมูแดงเอาวนแล้ว
อ่ะปิดไปก่อนจักหน่อยจังมาเปิดกินครับพี่น้อง